เหรียญครุฑคุ้มภัย วัดทวีการะอนันต์ มหาอำนาจแห่งการปกป้อง เหรียญครุฑคุ้มภัย จากวัดทวีการะอนันต์ จังหวัดปทุมธานี เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความศรัทธาอย่างสูง ด้วยพุทธคุณโดดเด่นด้านการปกป้องคุ้มครอง และเสริมบารมีให้แก่ผู้ครอบครอง ประวัติการจัดสร้าง เหรียญครุฑคุ้มภัยนี้สร้างขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีดำริจากหลวงพ่อสมศักดิ์ศรีลสาโร เจ้าอาวาสองค์แรก และผู้ก่อตั้งวัดทวีการะอนันต์ วัตถุประสงค์หลักคือเพื่อมอบให้แก่สาธุชนได้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและปกป้องคุ้มภัย เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างด้วยเนื้อทองแดง มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สาม เซนติเมตร โดยด้านหน้าเป็นรูปพญาเวนไตย พญาครุฑ ส่วนด้านหลังเป็นรูปนกคุ้ม ซึ่งเป็นเทพสัตว์กายสิทธิ์ที่มีตำนานเล่าขานถึงคุณวิเศษ ในการคุ้มครองป้องกันภัย พิธีปลุกเสก เหรียญครุฑคุ้มภัยรุ่นนี้ผ่านพิธีปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่จากเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมายหลายท่านในสมัยนั้น อาทิ พระธรรมรัตนาภรณ์วัดเขียนเขต เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี หลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้ว หลวงพ่อแม่น วัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อพูน วัดบ้านแพน พระอาจารย์เสริม วัดสิริสุขาราม หลวงพ่อยวง วัดหน้าต่างใน หลวงพ่อรวย วัดตะโก ครูบากฤษณะ วัดป่ามหาวัน หลวงพ่อสวัสดิ์วัดศาลาปูน หลวงปู่ทิม วัดพระขาว หลวงพ่อเพียร วัดเกริ่นกฐิน และหลวงพ่อสมศักดิ์ศรีลสาโรเอง พุทธคุณและตำนาน พญาครุฑตามความเชื่อโบราณ เป็นสัตว์กึ่งเทพกายสิทธิ์ มีอำนาจบารมีสูงล้ำ เป็นพาหนะของพระนารายณ์ มีพุทธคุณด้าน มหาอำนาจ เสริมบารมีและอำนาจในการปกครองบริหาร คุ้มครองป้องกันภัย ปกป้องคุ้มครองจากพยันตรายทั้งปวง สิ่งชั่วร้าย คุณไสย ภูตผีปีศาจไม่กล้าเข้าใกล้ ความเจริญรุ่งเรือง นำพาความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ยศถาบรรดาศักดิ์ คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัยจากอาวุธ เมตตามหานิยม เสริมเสน่ห์ ผู้คนรักใคร่เอ็นดู โชคลาภ หนุนนำโชคลาภและความสำเร็จในการค้าขาย ส่วนนกคุ้มที่อยู่ด้านหลังเหรียญนั้น เป็นเทพสัตว์ที่เชื่อว่ามีอายุยืนยาวดุจอมตะ มีฤทธิ์ในการป้องกันไฟ และคุ้มครองให้รอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆได้ การรวมพลังของพญาครุฑและนกคุ้มไว้ในเหรียญเดียว จึงทำให้เหรียญครุฑคุ้มภัยมีอานุภาพในการปกป้องคุ้มครองอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจากสิ่งอัปมงคล ภัยอันตราย หรือแม้แต่ช่วยหนุนนำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต บทสรุป เหรียญครุฑคุ้มภัย วัดทวีการะอนันต์ จึงเป็นวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่าและพุทธานุภาพ ด้วยการรวมพลังของเทพสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และผ่านการปลุกเสกจากครูบาอาจารย์ชื่อดังทำให้เป็นที่นิยมและเป็นที่แสวงหาของผู้ศรัทธาที่ต้องการเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อความเป็นสิริมงคลและความปลอดภัยในชีวิต